ต่อให้เราแบบสำหรับคนที่สอบหรือว่ายังไม่ได้สอบอะคือมันต้องทวนเสมอค่ะ ทวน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 เสมอ แต่ว่าถ้าจะสอบต้องย้ำให้มากขึ้นกว่าเดิมประมาณ สามถึงสี่ เท่า อันนี้จากประสบการณ์ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Iristeachnorsk นะคะ วันนี้นะคะมีคำถามค่ะ จากพี่ๆนะคะทักเข้ามาถามว่าทำยังไงให้สอบผ่านนะคะ บี หนึ่ง หรือว่า บี วัน ภาษานอร์วีเจียนค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากๆ แล้ววันนี้ไอก็อยากจะมาทำวิดีโอตอบคำถามนี้จากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ และอันนี้ก็เชื่อว่าทุกคนจะมีคนที่สอบผ่านภาษานอร์วีเจียน บี หนึ่ง อ่ะจะมีประสบการณ์ของแต่ละคน แต่อันนี้จะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของไอริสที่ไอริสได้ทำแล้วก็นำมาใช้กับตัวเอง แล้วก็ทำให้สอบผ่านภาษานอร์วีเจียน บี หนึ่ง ในขณะที่อยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ โอเคค่ะ เริ่มตั้งตั้งแต่แรกเลยนะคะ คือตัวไอริสอะค่ะ ไปอยู่ที่ ประเทศนอร์เวย์ด้วยโครงการแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นตัวไอริสอะค่ะ จะไม่ใช่ วีซ่าที่เป็นวีซ่า resident permit เพราะฉะนั้นไอริสจะไม่ได้เรียนฟรีนะคะ จากรัฐบาล ไม่ได้เรียนฟรีจากรัฐบาล ไอริสอาจจะต้องหาโรงเรียนเอกชนเพื่อที่จะเรียนเองนะคะ หรือว่าโรงเรียนสอนภาษาที่จะเรียนเองนะคะ ซึ่งการเริ่มเรียนที่โรงเรียนสอนภาษาก็ ก็จะราคาสูง ในระดับหนึ่งนะคะ จริงๆแล้ว คอร์สแต่ละคอร์สแล้วแต่โรงโรงเรียนที่เลือกเลย มันก็จะมีหลายโรงเรียนนะคะ ก็จะมีขึ้นชื่อตัวอย่างโรงเรียนดังนี้นะคะ ที่ไอริสรู้จักนะคะ ซึ่ง rate นะคะมีตั้งแต่ ห้าพัน Norwegian หรือว่าเป็นแบบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไทยประมาณนี้ค่ะ จนถึงแบบ หนึ่งหมื่น Norwegian หรือว่าแพงกว่านั้น หรือว่าประมาณ สามหมื่น บาทไทยนะคะ ในแต่ละคอร์สนะคะ คอร์สก็อาจจะเป็นคอร์สตั้งแต่ เอ ศูนย์ จนถึง เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง จนถึง เอ สอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าที่ไอริสอยู่ที่ออสโลนะคะ เมืองหลวงของนอร์เวย์ก็จะราคา แพงแล้วก็จะราคาสูงหน่อยการเรียนที่โรงเรียนเอกชนต้องยอมรับว่าจะต้องมีงบ ในระดับหนึ่งที่จะเรียนนะคะ แต่แน่นอนว่าพี่ๆที่กำลังดูอยู่ไอริสอยู่ตอนเนี้ยจริงๆแล้วไม่ต้องเสียเงินเยอะขนาดนั้นก็ได้ เพราะคุณอาจจะอยู่ใน วีซ่าของ resident permit หรือว่าคนที่ จะแต่งงานกับคน Norwegian อย่างเงี้ยเขาก็เรียนฟรีกันได้ไม่ต้องเสียตังค์นะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องไปเริ่มตั้งแต่สำหรับไอริสเริ่มเรียนตั้งแต่ เอ ศูนย์ จนถึง เอ สอง ไอริส โรงเรียนที่ไอริสเรียนชื่อว่าโรงเรียน Alpha School อยู่ที่ออสโลค่ะไอริสเริ่มเรียนตั้งแต่ เอ ศูนย์ จนถึงคอร์ส บี หนึ่ง นะคะ ตอนที่ตอนที่เรียนนะคะเขาก็จะมีหนังสือนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหนังสือแล้วก็แบบฝึกหัดนะคะให้เราซื้อเพื่อที่ประกอบการเรียนการสอนนะคะซึ่ง คลาสเนี่ยค่ะต่อให้ราคาแพงมันก็ต้องเป็นคลาสใหญ่ใช่ไหมคะเราก็เรียนกับคนอื่นเหมือนเราไปเรียนเพื่อเอาความรู้นะคะตอนนั้นก็เรียนเพื่อรับความรู้แต่การฝึกพูดนะคะมันต้องใช้อีกหนึ่ง skill นะคะตอนที่ไปเรียนคอร์สนั้นเรียนเพื่อได้รับความรู้ก่อนนะอันนี้ย้ำในของไอริสนะคะคือพอการเรียนภาษาที่สามอะค่ะมันจะต้องฝึกพูดเพราะว่าสิ่งสำหรับคนที่ต้องเรียนเพื่อที่จะไปสอบ B หนึ่ง ต้องพูดให้ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพอเราได้รับความรู้แล้วในเวลาที่เราเรียนในคลาสอะค่ะมันไม่พอสำหรับการฝึกพูดหรอกค่ะเราต้องหาสถานที่ในการฝึกพูดภาษา Norwegian เองนะคะซึ่งดีมากนะคะรัฐบาลหรือว่าที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยเขาก็จะมีหน่วยงานต่างๆนะคะในให้คนที่เขาอพยพมาหรือว่าคนที่ย้ายมานอร์เวย์เนี่ยฝึกพูดภาษา Norwegian นะคะห้องสมุดประชาชนในแต่ละที่นะคะเขาก็จะมี språkkafé หรือว่า คาเฟ่ภาษาแล้วเขาก็จะมีวันเวลาจัดมาเลยนะคะแล้วก็จะมีอาสาสมัครที่เป็นคนนอร์เวย์นะคะมาเป็นคนนำเพื่อที่จะให้เรามี topic ในการพูดภาษาอันเนี้ยช่วยได้มากเลยค่ะ språkkafé ที่ห้องสมุดถ้าใครอยู่ในนอร์เวย์ตอนนี้ให้ลองเช็คห้องสมุดใกล้บ้านนะคะสำคัญมากอันนี้รู้สึกว่ามันคือแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะสำหรับอันนี้เนี่ยเรียนคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่การใช้ ออกไปพูด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทำให้เราพูดคล่องนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อเดี๋ยวแล้วก็จะมีเรือเรือเดอะคุชมันก็จะเป็นองค์กรหนึ่งเหมือนกันค่ะที่ไม่ใช่ห้องสมุดแต่ว่าก็จะเป็นองค์กรที่ จัด Språkkafé เหมือนกันนะคะเดี๋ยวไอริสจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะก็จะมีห้องสมุดเนาะแล้วก็ Røde Kors นะคะ ต่อไปค่ะอันที่สามนะคะก็พยายามพูดกับที่ทำงานนะคะพี่ๆที่ย้ายไปอยู่นอร์เวย์ไอริสเชื่อว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าหลายๆหลายเปอร์เซ็นต์เลยที่ ได้วีซ่าในการแต่งงานแล้วก็สามารถทำงานทำงาน บางงานได้นะคะในประเทศนอร์เวย์เพราะฉะนั้นก็โดยที่เขาไม่ได้ require ภาษา B หนึ่ง ด้วยซ้ำไปนะคะคือคนที่ คนที่สอบ B หนึ่ง คนที่ต้องสอบ B หนึ่ง เนี่ย เหมือน อันนี้ไม่มั่นใจว่าคนที่สอบ B หนึ่ง บางงานบางงานมัน require B หนึ่ง อะภาษา B หนึ่ง แต่งานบางงานมันไม่ได้ require B หนึ่ง นะคะก็บางคนอาจจะทำงานที่ไม่ได้ require ภาษา B หนึ่ง แต่ทำงานกับคน Norwegian ก็อยากให้ใช้ภาษา Norwegian ให้มากที่สุดนะคะ พูดกับครอบครัวค่ะครอบครัวสำคัญมากในการพูดเพราะว่าคือเขาก็คือที่ฝึกภาษาที่ดีมากๆเนาะแต่ก่อนอื่นที่จะไปถึงจุดๆนั้นเนาะมันมีจุดๆหนึ่งก็คือว่าความความสำคัญก็คือก็คือก้าวข้ามผ่านความกลัวที่จะผิดพลาดค่ะในการฝึกภาษาเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยคือการ กลัวหรือการอายที่จะพูดผิดอ่ะมัน มันมันเป็นสิ่งที่หยุดเราในการฝึกฝนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เราก้าวข้ามผ่านตรงนี้ได้อายก็อายไม่เป็นไรพูดผิดก็พูดผิดไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะเพราะเรากำลังฝึกภาษาอะไรเงี้ย ก็ต้องคุยกับตัวเองให้ก้าวผ่านตรงนี้ได้ก่อนแล้วหลังจากนั้นไอเชื่อว่าพอก้าวผ่านจุดๆนี้ทุกคนจะสามารถพูดภาษา นะคะฝึกพูดภาษาได้ง่ายมากขึ้นนะคะต่อไปค่ะ ทิปอีกทิปหนึ่งนะคะสำหรับนี่คือเป็นทิปที่ดีมากสำหรับคนที่จะสอบโดยเฉพาะนะคะ สอบ B หนึ่ง หรือว่า B สอง โดยเฉพาะนะคะ กลุ่มนะคะ กลุ่มภาษา Facebook นะคะ ดีมากนะคะเดี๋ยวอลิสขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงเอ่อขึ้นโชว์ไว้ตรงนี้นะคะ เขาจะอัปเดตเสมอเวลาที่ เพราะว่าเขาเปิดสอบปีละประมาณ ถ้าอลิสจำไม่ผิด สอง ครั้ง คือ สอง ครั้งเป็นอย่างต่ำอะค่ะเอ่อแล้วก็ตามพื้นที่ที่เราอยู่เนาะ คราวนี้ก็เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการอัปเดตมาเรื่อยๆว่า เอ้ย รอบเนี้ย เลเวลเนี้ยข้อสอบออกประมาณไหนบ้างนะคะ แล้วก็จะมีกลุ่ม WhatsApp ด้วยค่ะ เข้าไปขอนะคะ แล้วก็จะมีกลุ่มเพื่อนนะคะ ตามโรงเรียนของเรานะคะ หรือว่า Språk Cafe อันเนี้ยที่มีไว้สำคัญมากเพราะเขาจะอัปเดตเสมอเลย เราสามารถมาฝึกเพื่อที่จะไปสอบนะคะ ไม่ว่าจะฟังพูดอ่านเขียนด้วยกันก่อนที่จะสอบจริงค่ะ นอกจากการที่เรารับข้อมูลนะคะ จากทางโรงเรียนแล้วเราเอ่อเอามาฝึกนะคะกับ องค์กรต่างๆ หรือว่ากับเพื่อนร่วมงานต่างๆ แล้ว ในการที่เราจะมี จำได้หรือจำคำศัพท์ได้หรือสามารถพูดได้เราต้องสำหรับตัวไอริสเองเนี่ยไอริสจะต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ฝึกภาษานั้นประมาณแบบวันละสองชั่วโมงด้วยนะคะแบบอันนี้วันละสองชั่วโมงคือแบบช่วงใกล้ๆที่จะสอบเลยอะค่ะประมาณสักหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนนะคะที่สองชั่วโมงเนาะวันช่วงใกล้ๆที่จะสอบ เพื่อที่จะใช้เวลาในการจำจำคำศัพท์เพราะมันต้องจำก่อนแล้วจำให้ได้ให้เป๊ะก่อนที่จะพูดออกมาใช่ไหมคะอันนี้ต้องใช้เวลานั่งจำนั่งเขียน ตัวไอริสไม่ได้เป็นคน แบบฟังปุ๊บเก่งเลยเงี้ยไม่ไอริสจะต้องนั่งจำนั่งเขียนนั่งฟังเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ไอริสสอนนักเรียนเนี่ยไอริสเข้าใจมากเลยที่แบบว่าครั้งแรกแบบอาจจะแบบว่า ไม่ได้แบบ จำไม่ได้เลยอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเลย เพราะว่าตัวไอริสแบบฝึกเยอะมากๆจนกว่าจะถึงวันที่แบบไอริสแบบว่าสอบผ่านนะคะ เอ่ออันนี้ก็เป็นอ่าทิปส์แบบแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการแบบว่าเอ่อแจ้งทุกคนนะคะที่เรียนภาษาที่ภาษาที่สามหรือภาษาที่สี่ให้ทราบนะคะ คือตัวไอริสเนี่ยเอ่อสังเกตตัวเองว่า ต่อให้ไอริสเรียนภาษานั้นมา ถ้าไอริสไม่ใช้ไอริสก็ลืมค่ะ ตัวอย่างเช่นภาษาจริงๆแล้ว Norwegian เนี่ยไม่ใช่ภาษาที่สามของไอริสแต่เป็นภาษาที่สี่ของไอริสค่ะ ภาษาที่สามของไอริสเนี่ยคือภาษาดัตช์คือตอนไอริสเคยไปอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์มาก่อนและไอริสเรียนแบบนี้เลย เข้าคอร์สเรียนภาษาแล้วก็ใช้ภาษาได้ดีในเวลาที่ไอริสอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้ไอริสอะใช้ภาษาเนเธอร์แลนด์หรือว่าภาษาดัตช์ไม่ได้แล้วในเวลานี้ เพราะว่าไอริสต่อให้เราแบบสำหรับคนที่สอบหรือว่ายังไม่ได้สอบอะคือมันต้องทวนเสมอค่ะ ทวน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 เสมอ แต่ว่าถ้าจะสอบต้องย้ำให้มากขึ้นกว่าเดิมประมาณ สามถึงสี่ เท่า อันนี้จากประสบการณ์ ต่อให้ไอริสสอบผ่านในเวลานั้นที่อยู่ภาษาในประเทศเนเธอร์แลนด์ไอริสกลับออกมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ไอริสไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้ดูหนังดัชเลย ไม่ได้พูดภาษาดัชเลย ไม่ไม่ได้กลับไปรีวิวดัชเลย ลืมค่ะทุกคน อันนี้คือสำหรับ อันนี้คือสมมติว่าเอาแบบว่าเราสอบผ่านกันแล้วเนาะ สอบผ่านกันแล้ว แล้ว ยังอยากที่จะมีทักษะในการใช้ภาษานั้นอยู่ ภาษาเหล่านั้นมันต้องถูกใช้เหมือนกล้ามเนื้อค่ะ มันเหมือนกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลที่ทำไมถึงไอริสเลือกที่จะเป็นครูสอนภาษา Norwegian เพราะว่า เวลาที่ไอริสย้ายออกมาจากนอร์เวย์แล้วอะค่ะ คือเราเสียค่าเรียนไปแบบเป็นแสนเนาะอะไรประมาณนี้ค่ะ คราวนี้คือแบบหรือว่าแบบเสียค่าเรียนจำนวนเยอะมากๆเหมือนกันนะคะ เราไม่อยากให้ตัวเราลืมใช่ไหมคะ เราได้ความรู้มาอย่างเงี้ย อาจจะหาคนพูด ถ้าหากว่าไม่อยากเป็นคุณครูสอนภาษา Norwegian ก็ ถ้าหากแบบหาคนพูดต้องฝึกใช้เสมอๆอะค่ะ หาวิธียังไงก็ได้สไตล์ของตัวเอง แต่อันนี้จะจะเป็นครูภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เพิ่มอีกหนึ่งภาษาเข้าไปก็คงไม่เป็นไรนะคะนี่คือทักษะที่ทำให้ไอริสแบบยังสามารถใช้ภาษา Norwegian ได้อยู่ ต่อให้ไอริสใช้ได้บาง area ถ้าหากว่าไอริสไม่ไปแตะอย่างเช่นแบบกลุ่ม verbs หรือว่ากลุ่มคำศัพท์กริยาบางคำอย่างเงี้ย ถ้าไอริสแบบไม่ได้ไปทวนนะ ไอริสก็ลืม เพราะว่าแบบ <laughs> เราอยู่ที่ประเทศไทยใช่ไหมคะ เราก็ใช้ภาษาไทยเป็นหลักเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะทวนว่าจะย้ำว่าอันนี้นะคะ แต่คุณต้องไปลองเช็ค way ของคุณ คุณอาจจะลองเอาของไอริสไปปรับใช้ได้ แล้วก็แต่ถ้าหากว่ายังไม่ได้สอบหรือว่าอะไรเงี้ย ต้องใช้ค่ะ ต้องใช้ไม่งั้นจะลืมนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็น แชร์ประสบการณ์ว่าไอริสทำยังไงให้สอบภาษา Norwegian ผ่าน บี หนึ่ง ค่ะ สำหรับไอริสอ่ะมันมันไม่ได้แบบไม่ได้ง่ายเท่าไหร่ไอริสต้องฝึกเยอะมากๆนะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ หาวิธี ลองเอาวิธีของไอริสไปใช้ก็ได้ ถ้ามัน work กับตัวคุณนะคะ หรือไม่ก็หาวิธีของตัวเองนะคะ เผื่อบางคนอาจจะเฮ้ยเก่งด้านภาษาอยู่แล้วจำง่ายจำเร็ว แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน หรือว่าบางคนอาจจะต้องฝึกฝึกฝึกมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการแบบไอริสฝึกหนักนะคะอ่าแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่ perfect ทุกวันนี้ไอริสก็ยังจะต้องท่องต้องจำหรือบางส่วนไอริสก็ลืมด้วยซ้ำไปนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือต้องใช้ตลอดหาวิธีการใช้เรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่ามีใครมีคำถามก็สามารถทักเข้ามาถามได้เหมือนที่แบบว่าพี่ๆทักเข้ามาถามไอริสในคลิปนี้นะคะ หรือว่าถ้าหากใครอยากเรียนภาษา Norwegian กับไอริสนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาใน ไลน์ หรือที่อยู่นี้ได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ แล้วเจอกันนะคะ พิเศษ